อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดชมวิวแม่น้ำมูลนะครับ ที่พิมายนะครับ แถวแถว บ้านกระเบื้องใหญ่นะครับ จะเห็นโค้งน้ำนะครับข้างหน้านะครับ สวยงามมากครับ ผมให้ชมบรรยากาศนะครับของผืนน้ำแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดของภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ มีความยาวกว่าหนึ่งร้อยเออขอโทษครับ มีความยาวมากกว่าหกร้อยกิโลเมตรนะครับ ต้นกำเนิดน้ำเกิดจากเทือกเขาที่เขาใหญ่นะครับ แล้วก็ไหลผ่านโคราชแล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับ ไปออกที่ ไปออกแม่น้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ข้างหน้าผมนี่มีซากเรืออีโปงนะครับ เรืออีโปงของทางโคราชนะครับ เป็นที่นิยมใช้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีเรืออีโปงอีกลำหนึ่งจอดอยู่นะครับ นะครับ เรืออีโปงเป็นเป็นเรือที่เป็นที่นิยมในการทำประมงแถบโคราชนะครับ ใช้ทำประมง หาปลาอะไรเงี้ยนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ของแม่น้ำมูลนะครับ ที่พิมายครับ